สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ห้านะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับ หนึ่งกับสองวันก่อนนั้น วันก่อนนั้นก็หลุดนะ หลุดสองวันต่อกันเลย ให้ระมัดระวังด้วยนะครับมันเป็นยังไงไม่รู้ครับนี้ ครับอ่ะดูดูกันไปพิจารณาดูนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะอ่ะมาดูกันเลยนะครับ สี่นะครับ สี่ ห้านะครับเด่นนะ สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ เราเน้นที่ห้านะ พอเน้นที่อืม แปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าศูนย์นะ แปดเก้าศูนย์ก็เด่นนะครับใครชอบด้วยก็จัดไปแล้วกันนะครับ อืมถ้าใครไม่ชอบสายสี่กับห้าก็ชอบแปดเก้าศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับตามนี้นะครับ อ่ะขอแคปหน้าจอไว้ก่อน อ่าเรียบร้อยแล้วครับเจ็ดเอาแล้วครับห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาเด่นสี่กับห้าเน้นที่ห้าลูดวิ่งนะสายลูดสายวิ่งนะครับส่วนสายวินก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเรียงกันเลยเนาะ สมมติว่าสายเจาะนะครับห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ สี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับเน้นที่แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์ก็เด่นนะครับใครชอบแปดชอบเก้าชอบศูนย์ก็เอาไปจัดได้นะครับเผื่อมันไม่มาคู่กันกับสี่กับห้านะอ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะเหลืออยู่เท่านี้นะ ครับจดเอาเลยครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮงเฮงเฮงนะครับ